ลิตเติ้ล ทอทหาร ตอนค่ายเยาวชนรักชาติกองทัพบก
เอ้ย
มาสิมา
ไม่เอานะจุ๊บแจงฉันไม่สมัครด้วยหรอกนะค่ายอะไรก็ไม่รู้เอาเวลาไปเล่นเกมดีกว่า
โอ้ยนี่ฉันจะต้องบอกเธออีกกี่รอบนั่นเนี่ยถ้าเธอไม่มาลองดูแล้วเธอจะรู้ได้ยังไงดูสิน้ำหนึ่งยังไม่เห็นบ่นอะไรสักคำอ่ะ
เฮ้
อ้าวนาทีน้ำหนึ่งจุ๊บแจงไม่ได้เจอกันตั้งนานโตขึ้นเยอะเลยนะแล้วคุณพ่อสบายดีไหมวันนี้มาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
คุณพ่อสบายดีครับ
คุณอามาพอดีเลยค่ะคุณพ่อบอกให้หนูมาสมัครค่ายเยาวชนรักชาติหนูก็เลยลาก
อ๋อ
ชวนนาทีกับน้ำหนึ่งมาสมัครด้วยค่ะ
โถ่เอ้ยใครว่าฉันจะมาสมัครล่ะถูกบังคับมามากกว่า
พูดดีๆนะนาที
ดีเลยเด็กๆอาเพิ่งได้รับมอบหมายให้เป็นครูฝึกค่ายเยาวชนรักชาติพอดีเลยอ่ะ
งั้น คุณอาช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ค่ายเยาวชนรักชาติเนี่ยเป็นค่ายอะไรคะ แล้วเราต้องทำอะไรบ้าง ได้อะไรจากค่ายนี้อะคะ
ได้สิเด็กๆค่ายเยาวชนรักชาติเนี่ยเป็นค่ายที่กองทัพบกเราตั้งขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกให้เด็กๆเกิดความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีความรักความสามัคคีและมีระเบียบวินัยเพราะเยาวชนจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่จะมาพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต
โอ้โห ฟังดูน่าสนุกดีนะครับ
แหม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 
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเนี่ยเมื่อกี้เลยนะ
เย้ย
ตกลงเด็กๆสนใจจะสมัครไหมล่ะตามอามาเลยนะ
ค่ะ
ครับ อย่างนี้พวกเราก็ต้องเรียกคุณอาว่าครูภูมิสิครับ <laughs>
ได้เลย